สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักรายวันกันนะคะ ดูได้ทุกลัคนาทุกราศีแล้วก็ทุกสถานะนะคะ พลังงานวันนี้คุณได้9ดาบขึ้นมากับหัวนะคะ ส่วนคนรักได้เป็น5คทาค่ะ คุณนะคะพ้นจากช่วงเวลาที่รู้สึกไม่สบายใจอย่างหนักแล้วนะคะ อะไรที่เคยเครียด ตอนนี้มองว่ามันผ่านพ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือว่าเรื่องราวของความสัมพันธ์โดยตรงนะคะพลังงานคนรักหรือว่าคนรักในอนาคตเนี่ยได้5คทาช่วงนี้เรื่องงานจะเด่นนะคะเขาก็อาจจะได้มีการแข่งขันนะคะการได้ประลองฝีมือในเรื่องของงานพิสูจน์ตัวเองอะไรต่างๆ แล้วก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีด้วย ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะมี passion แล้วก็มีความพยายามมีความเสียสละเพื่อคุณมากขึ้น มันก็เลยทำให้คุณมีความสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีไพ่ Peaceful Restoration ก็คือการคืนดีกันการปรับความเข้าใจตกลงกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็ True Love ก็คือความรักนี้เป็นความรักที่แท้จริง เป็นคู่แท้ต่อกันนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ส่วนคนโสดสนิทนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณในช่วงนี้หลายคนนะคะ เมื่อคุณแบบมีความพร้อมแล้วคุณพลังงานดีขึ้น คุณไม่ได้อยู่ในโหมดของความเครียดแล้วนะคะ ชีวิตด้านอื่นๆ มันจะมีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาตั้งนานแล้วแหละแต่คุณไม่ได้สังเกตเห็นนะคะ เขาจะมีความพยายามนะอาจจะไม่ได้มีคนเดียวจะมีหลายคนที่แข่งกันจีบนะคะ หรือถ้าในกรณีที่มีคนเดียวก็คือเขาคนนี้เขาพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วนะเมย์มองว่าคนคนนี้สามารถที่จะไปกับคุณได้ในระยะยาวนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ peaceful restoration มันก็หมายถึงคนที่มีความรอมชอมกันได้นะคะสามารถที่จะปรับตัวเข้ากันได้ แล้วก็ true love ก็คือพลังงานคู่แท้นะคะ ยังไงลองเปิดใจลองพิจารณาดูแล้วกันนะ